ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ พามาดูไผ่เซิม ที่ปู่ปลูกไว้นะครับอายุ3 ปีเหมือนกันนะครับ จากเม็ดนะครับไผ่เซิม จากเม็ด อายุปลูกได้3 ปีนะครับ อันนี้ลองมา สางกอดูนะครับ ตัดแต่งดูก็ สวยใช้ได้เลยครับลำตรงปล้องยาวนะครับ สวยครับตัวนี้ครับเป็นไผ่เซิม ตัวนี้ปู่จัดการแต่งกอสางกอนะครับ แล้วบางส่วน ปู่ก็จะขุด เพื่อใส่ถุง แบ่งปันขยายพันธุ์ ผู้ที่อยากได้นะครับ ตัวนี้สางกอแล้วมาดูกอที่ยังไม่ได้สางนะครับ นี่ครับก็จะรกๆประมาณนี้นะครับ แต่ลำก็สวยนะครับ ถ้าสางกอแล้วน่าจะ สวยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ปู่มาปลูกไว้ประมาณ10 กว่ากอนะครับ เป็นไผ่เซิมปล้องยาว นี่นะครับ แต่ละปล้องก็ ยาวครับ นี่ยังยาวใช้ได้นะครับ แล้วถ้าทำหลอด ก็ ใช้ส่วนปลายหรือส่วนกิ่งแขนงนะครับ ตัวนี้ก็ยาวนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นส่วนปลายหรือส่วนกิ่งแขนงก็จะเล็กๆ ประมาณนี้ครับ เล็กเล็กเล็กเดี๋ยวปู่จะตัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ รู ประมาณนี้นะครับรู ปล้องยาว อันนี้ปล้องหนึ่งน่าจะได้2 ท่อนครับ นี่นะครับ ส่วนที่ปู่ตัดแต่งไปแล้วนะครับเอาออก ครับให้รับชมกันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ